สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่วกินเล่น ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอคำม่วงนะคะ อยู่บ้านแม่ย่าค่ะ บ้านแม่ย่า บรรยากาศ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อืม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วค่ะ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ ที่ ติดตามออยอยู่นะคะ ฝากขอบคุณนะคะ ที่ยังคงติดตามกันอยู่มาท่านที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ขอความ คือฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งให้ออด้วยนะคะ หลังจากนี้ไปออาจจะ จะต้องลงคลิปบ่อยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ นานแล้วนะ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆค่ะ เงียบ คือสงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่แบบเงียบเหงา เพื่อนๆคะ ตอนนี้เอาอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอ อยู่บ้านคำม่วง อำเภอคำม่วง ตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่ย่าค่ะ บ้านแม่ย่าอยู่กาฬสินธุ์ จริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดน่านนะคะ บ้านแม่ย่าอยู่กาฬสินธุ์ อืม เห็นไหมคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ ที่นี่ยังไม่ปลูกข้าวนะคะ แต่อีกสักไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน เดือนกรกรกฎานะคะ จะได้ปลูกอะนะคะ พามาชมบรรยากาศเฉยๆ เดี๋ยวต่อไปอาจจะได้ลงคลิปให้เห็นแล้วนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ ติดตามออยอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ